สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านนะครับผมวันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวน้ำตก ของจังหวัด กำแพงเพชรนะครับเป็นน้ำตกคลองลานนะครับผม วันนี้ก็
ถ่ายข้างหลังไง
มาครั้งแรกเลยครับนี่ครับ จะพาทุกคนเข้าไป รับชมบรรยากาศนะครับผมด้านในนะ นี่ครับ ทำไมทุกคนมานี่ต้องถ่ายรูปกับป้ายด้วยนะผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เป็นเพราะอะไรเนาะ
เอกลักษณ์เอกลักษณ์
มันเป็นเพราะอะไรครับ
เอกลักษณ์เอกลักษณ์
เป็นเอกลักษณ์นะ
ไม่ถ่ายไม่รู้เลยว่ามาไม่ถึง
เนี่ยทุกคนครับ
ไม่ถ่ายเท่ากับมาไม่ถึง
ถ้าไม่ถ่ายก็คือเหมือนมาไม่ถึงที่ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวเรา
ต้องถ่ายเท่านั้น
พาทุกคนนะครับนู่น ข้างบนเลยครับนู่นเดี๋ยวพาเข้าไปชมบรรยากาศข้างใน
เมื่อก่อนขึ้นได้นะ
ไป บรรยากาศสวยๆบรรยากาศดีมากนะทุกคนนะ ร่มรื่นนะครับเพราะว่ามันมีต้นไม้ต้นไม้ใหญ่นะครับปกคลุมอยู่นะทางเข้านะ โอ้โหบรรยากาศดีสุดๆนะตอนนี้ ฟ้าก็เหมือนจะครึ้มๆแล้วนะ ดูท่าฝนเหมือนจะตกนะครับ โห ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน อุ้ยทุกคนครับเข้ามาก็ นี่เลยนี่เลย เข้ามานี่เลยมี <coughs> อ่ามีไอ้นี่ อุทยานแห่งชาติคลองลานนะครับ เฟิร์น พืชโบราณนะครับจะมีเขาจะมีแนะนำเกี่ยวกับพวกต้นไม้ พวกพืชพันธุ์นะครับผมนี่ครับ อืม ตอนนี้ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วตอนนี้ได้ยินเสียงน้ำตก ข้างในแล้วมันเป็นน้ำตกที่สูง สูงมากทุกคนปกติผมเป็นคนจังหวัดลพบุรีนะผมจะเจอน้ำตก ที่จังหวัดลพบุรีนะตกบางก้าเหลืองมันจะเป็นแบบ แค่ แค่ไหลเป็นเป็นการไหลของน้ำเป็นทางชันนะ แต่ที่นี่มันเป็นน้ำตกที่สูงนะครับ นี่เลย สูงมากนะครับสูงมากเลย อืม โน่นเลยนะครับ เอาละคุณผู้ชมนะนี่นะ จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศนะน้ำไหลใสเลยนะครับ น้ำใสเลยนะนี่เรามาสัมภาษณ์เด็กๆก่อนนะ สวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อชิต้าครับ
ชื่ออะไรนะ
ชิต้า
ชื่อต้านะ เอ้ยต้าครับวันนี้น้ำมันมีโอกาสที่จะหมดไหมครับเนี่ย
อ๋อมีครับ
มันตกตลอดไหม
มันมันจะไม่ตกตลอดครับถ้าถึงหน้าแล้งมันก็น้ำก็จะเบาบางลงไป
แต่มันก็ยังตกอยู่ใช่ไหมแต่มันเบาใช่ไหม
ใช่ใช่
พี่ก็เขียวอยาก
ถ้าหน้า ถ้าหน้าแล้งจัดๆเลยก็คือจะไม่มีน้ำ
เหรอ โอ้โหนี่เป็นทางปูนแบบนี้นะครับ เป็นทางปูนนะครับ มีทางขึ้นนะ แต่ว่ามันก็จะเป็นทางหินก็มีครับเนี่ยครับ เดินเลาะ เดินเลาะไปตรงนี้ก็ได้นะ แล้วก็ เดินไปโซนนู้นก็เดินได้นะ แต่ว่าจะค่อนข้างอันตรายนะ ก็แนะนำให้เดินทางที่เขาทำให้ดีกว่านะครับ ก็คือเส้นพวกนี้นะครับ ข้างในรู้สึกว่าจะมีศาล คนครับเดินเข้ามาก็จะเจอ เป็นศาลนะครับ เดี๋ยวนะเข้าไปดูก่อน ศาลเจ้าพ่อ ศาลเจ้าพ่อกันละ กันละยาพะกะนะครับทุกคนครับ นี่ครับเดี๋ยวเราทำความเคารพกันนะครับผม ตอนนี้เข้ามาก็จะมีน้องๆเล่นน้ำกันนะแต่ตอนเมื่อกี้เจ้าหน้าที่บอกว่า ห้ามลงเล่นน้ำ แต่ว่าก็มีน้องๆเล่นน้ำอยู่นะครับ ก็เลยงงนะ <laughs> สรุปมันเล่นได้หรือเปล่าไม่รู้นะ ระวังลื่นนะ ถ้าช่วงฝนตกต้องระวังลื่นเพราะว่า พื้นมันเป็นพื้นไม้ผมว่ามันน่าจะมีตะไคร่เกาะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูข้างบนกัน ไป โอ้โห ทุกคนดูไว้นี่ครับ ดูน้ำตกดูน้ำตกดู สูงมากทุกคนน่าจะประมาณร้อยกว่าเมตรได้นะ โหตอนนี้โชคดีมากเมื่อคืนฝนตก เมื่อคืนฝนตกทำให้ฝน ไปทำให้มันมีน้ำที่ตกลงมาถ้าช่วงหน้าแล้งน้ำไม่ค่อยมี โอเคเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศไป และที่นี่คือน้ำตกคลองลาน แล้วนี่คือต้นแม่ตะเคียนทองนะทุกคนครับ อันนี้คือต้นตะเคียนนะ อันนี้เป็นต้นแม่ตะเคียนทองนะทุกคนครับ ต้นใหญ่มากทุกคนน่าจะประมาณ ห้าคนโอบได้นะครับ ขอขมานะครับเจ้าแม่ครับ ขอขมานะครับเจ้าแม่ครับลูกขอโชคขอลาภนะครับผมลูกขอรางวัลใหญ่ๆนะครับผม ลูกขอรางวัลที่หนึ่งนะครับผม เจ้าแม่ขอให้โชคลูกด้วยนะเดี๋ยวลูกจะกลับมานะครับ ลูกจะกลับมา ถวายเจ้าแม่ยัง ยังหนักเลยครับเจ้าแม่ครับ สวยมากครับผมเจ้าแม่ครับผม
분신사바 분신사바 置いてください。
สวยจริงครับเจ้าแม่ สวยมากนะครับขอขออนุญาตนะครับเจ้าแม่นะครับ ขออนุญาตเจ้าแม่นะครับ สวยจริงๆนะ ลำขึ้นแบบตรงๆเลยนะทุกคนนะ สวย ขออภัยขอเข้ามาเจ้าแม่นะครับขอเหยียบตรงนี้นะครับ สวยนะครับเจ้าแม่ โอเคครับ นี่เราขอพรเจ้าแม่แล้วครับ จะดูแล้วแต่ดูเจ้าแม่จะให้พรเราไหม ตรงนี้นะครับเดินมาตรงเจ้าแม่ เห็นเห็นแป้งนะ เดี๋ยวไปดูก่อนแป้งอะไรไม่รู้ นี่นะ จะพาไปดูแป้ง ขออภัยนะครับเจ้าแม่ครับ นี่นะ
분신사바 분신사바 置いてください。
ใครเห็นเลขอะไรไหม โอเคครับผมตาดีได้ตาร้ายเสียนะ อ่า และที่น้ำตกนะครับน้ำตกคลองลานนะครับถือว่าเป็นน้ำตกที่สวยทีเดียวครับผมเพราะว่ามันอยู่ในอุทยานแห่งชาตินะครับแล้วก็ เจ้าที่รักษาความสงบนะครับ ไม่อนุญาตให้คนนำเศษอาหารเศษอะไรเข้ามากินนะครับผมจึงทำให้น้ำตกนะครับ สะอาดนะครับผม ไร้ ไร้ขยะครับผมไม่มีเศษขยะสักนิดเลยครับทุกคนครับ ถือว่าดีมากครับผมเป็นบรรยากาศที่สดชื่นแล้วก็ ถือว่าเอาตัวเองมาให้ธรรมชาติบำบัดนะครับผมในช่วง ช่วงเครียดๆนะเออ เนี่ยนะ แล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวผมพาทุกคนนะครับเข้าชมบรรยากาศนะครับบรรยากาศของน้ำตก ดูไปเรื่อยๆนะครับผม ซึ่งใครสนใจที่อยากจะมานะครับผมก็น้ำตกคลองลานนะครับผม พิมพ์ในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะ น้ำตกคลองลานนะจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผม อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่มานะครับผม ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วครับ ก็บรรยากาศน่าจะมีประมาณนี้นะครับทุกคนครับก็เดี๋ยวผมขอ ฝากทุกคนนะครับผมช่วยกันกดติดตามนะครับผมกด ไลค์กดคอมเมนต์นะครับผมคลิปต่างๆนะครับที่ผมได้ทำให้ผู้ชมได้ดูนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าคลิปหน้าจะมีโอกาสได้ไปทำคลิปให้ทุกคนได้ดูที่ไหนอีกนะครับผม ก็คลิปนี้ถือว่า เป็นบรรยากาศใหม่ๆนะครับผมหลังจากที่ หยุดตกหมึก มาประมาณ สี่ห้า วันแล้วครับผมไม่ได้ตกหมึกประมาณห้าวันแล้ว มาพาผู้ชมมาเปลี่ยนบรรยากาศใหม่นะครับผมเป็นน้ำตกนะครับผม แนวขุนเขาแถวน้ำตกแนวน้ำตกนะครับผม โอเคงั้นบรรยากาศก็อย่างที่ผมได้ถ่ายทอดให้ให้ให้ชมนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับผม เอฟ ซี ที่น่ารักขอให้มีความสุขมากนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม